การกำหนดโควต้าขาย และการพยากรณ์ยอดขาย ความหมาย และความสำคัญของโควต้า โควต้า หมายถึง วัตถุประสงค์เชิงปริมาณที่กำหนดขึ้นเพื่อมอบหมายให้หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง ยึดถือปฏิบัติระบุได้ในรูปจำนวนหน่วยและปริมาณวัดค่า ได้นำมาวางแผนกลยุทธ์หรือประเมินผลงาน การปฏิบัติงานได้ การสร้างความเข้าใจ ในการกำหนดโควต้า 1 ให้พนักงานขายมีส่วนร่วมกับผู้บริหารในการกำหนดโควต้า 2 ฝ่ายบริหารต้องเปิดโอกาสให้พนักงานได้วิเคราะห์จะทำให้พนักงานได้ปรับปรุงตนเองเข้ากับสภาวะการมีความทันสมัย หรือทันต่อเหตุการณ์เสมอ 3. ฝ่ายบริหารควบคุมโควต้าให้เป็นไปตามระบบการปฏิบัติงาน 4. จัดทำแผนความก้าวหน้าการปฏิบัติงานของพนักงานขาย ประเภทของโควต้าเกี่ยวข้องกับปริมาณการขาย ประกอบด้วย 1. โควต้ายอดขายหรือโควต้าปริมาณขาย 2. โควต้ากำไรกำไรขั้นต้นหรือกำไรสุทธิ 3. โควต้าค่าใช้จ่าย 4. โควต้ากิจกรรม 5. ความพึงพอใจของลูกค้า 6. โควต้าแบบผสมผสาน หลักการกำหนดโควต้าการขาย 1. โควต้าที่ยึดการพยากรณ์และศักยภาพเป็นหลัก 2. โควต้าที่ยึดพยากรณ์เป็นหลัก 3. โควต้าที่ยึดประสบการณ์เป็นหลัก 4. โควต้าที่ยึดการพิจารณาจากผู้บริหารเป็นก 5. โควต้าที่พนักงานขายตั้งขึ้นมา 6. โควต้าที่สัมพันธ์กับผลตอบแทน ขั้นตอนในการกำหนดโควต้าการขายมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. เลือกชนิดของโควต้าการขายให้เหมาะสม 2. กำหนดน้ำหนักความสำคัญของโควต้าการขายแต่ละชนิด 3. กำหนดระดับโควต้าการขายให้เหมาะสม การพยากรณ์ยอดขาย การพยากรณ์ยอดขาย หมายถึง ประมาณการยอดขาย หรือคาดว่าจะได้ขายในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ความสำคัญของการพยากรณ์ การพยากรณ์ยอดขายในช่วงระยะเวลาหนึ่ง เป็นจุดเริ่มต้นของงานด้านในองค์กรรวมถึงการวางแผนการจัดสรรงบประมาณอื่น ๆ ทำให้สามารถผลิตสินค้าได้เพียงพอต่อความต้องการของผู้ซื้อ ประโยชน์ของการพยากรณ์ยอดขาย 1. การพยากรณ์ระยะสั้น ไม่เกิน 1 ปี สำหรับการวางแผนการเดินทางเข้าพบลูกค้าเสนอสินค้า นอกจากนี้ฝ่ายผลิตยังนำข้อมูลไปใช้ ในการวางแผนจัดซื้อวัตถุดิบ แผนการผลิต ฝ่ายจัดส่งสินค้าวางแผนการขนส่ง ฝ่ายการเงินวางแผนเกี่ยวกับการเตรียมเงินสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง 2. วางแผนระยะกลาง ระยะเวลาไม่เกิน 1-2 ปี ใช้ประโยชน์สำหรับนำข้อมูลมาจัดทำงบประมาณการขาย การจัดกำลังการขายการแบ่งอาณาเขต การขายการวางแผนอบรมพัฒนาบุคลากรการขาย นอกจากนี้ยังนำไปวางแผนในการรับสมัครคัดเลือกบุคลากรเข้ามาปฏิบัติงานวางแผนการเงินทุนแผนภาษี 3. การพยากรณ์ระยะยาว ตั้งแต่ 2 ปีขึ้นไป สำหรับการวางแผนองค์กร การแบ่งกำลังในการขาย พัฒนาบุคลากร และการเลื่อนตำแหน่ง ข้อมูลภายในกิจการ ประวัติการขายสินค้าในแต่ละช่วงเวลา ผ่านมาเป็นลูกค้ากลุ่มใด มียอดซื้อสินค้าจำนวนเท่าไหร่ นำมาพิจารณาว่าเหตุการณ์เหล่านั้น เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาใด เหตุผลอะไร เพื่อนำไปเปรียบเทียบกับสถานการณ์ปัจจุบัน ทำให้การพยากรณ์มีความแม่นยำ การนำข้อมูลพยากรณ์ยอดขายมาใช้ในการวางแผนการวางแผนที่มีประสิทธิภาพ เป็นไปได้และผลสำเร็จตามเป้าหมายการวางแผน หมายถึง กระบวนการพิจารณาการตัดสินใจว่าจะทำอะไรที่ไหน กับใครเมื่อไหร่ อย่างไร ใครเป็นผู้รับผิดชอบการวางแผนการขาย หมายถึง การพิจารณาวิเคราะห์สถานการณ์ทางการตลาดและการขายโดยอาศัยข้อมูลอดีตและการพยากรณ์อนาคต เพื่อกำหนดแผนงาน มีเป้าหมายคือความสำเร็จ การสร้างแผนการตลาดและแผนการขาย การนำเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ยุคดิจิทัล ในปัจจุบันทำรูปแบบการใช้ชีวิตของมนุษย์เปลี่ยนไป ทุกอย่างมีความรวดเร็ว เป็นประโยชน์ทางด้านการสื่อสารกับลูกค้า การรับคำสั่งซื้อการชำระเงินและการนำเสนอสินค้า